น้ำแห้งเรือจะวิ่งไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูเวลานะครับ ช่วงกลางวันนะครับ น้ำจะแห้งนะฮะ ครับ
ขอถามหน่อยนะ
ครับ
ทำไมจะทิ้งหนูอะ
ก็เห็นหนูเดินค่อยๆเดินมาก็ค่อยถ้าเกิดมากลางวันก็น้ำแห้งขึ้นเรือไม่ได้ มีภาษาพม่าด้วยข้างล่าง จ่ายตังเลยคนละหกบาท
ไปกลับคนละสิบสองบาท
ใช่แล้วครับ นักเรียนต้องลดนะเนี่ยเด็กเล็ก
เด็กเล็กสามบาทแต่หนูน่าจะเด็กโตแล้ว
เด็กตัวอ้วนเด็กอ้วน
อืม
เอาแบงค์ให้เขาก็ได้แม่ เอาแบงค์ให้เขาก็ได้ ท่าเรือข้ามฟากพระสมุทรเจดีย์นะครับ เราก็จะข้ามฟากไปยังปากน้ำกัน แม่จ๋าอ๋อนึกว่าให้ใครให้ เรียบร้อยเนาะ
เรือจะไปแล้วเหรอ
ไปเดินไปก่อนเลยก็ได้ลูก bye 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 bye
พ่อมานี่ปลาตีน
ครับไหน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 
เนี่ยเห็นไหมมีรอยปลาตีนด้วย
เอากล้าเห็นปลาตีนป่ะ
เนี่ยดูดิ
<laughs> ตีนไหนไหนไหน
ดูดูดูเนี่ย
โอ้ปลาตีนจริงด้วยโอ้ปลาตีนจริงด้วย
รอยปลาตีนเนี่ยดูดิ ปลาตีนตัวโคตรใหญ่อ่ะ
ถ้า ถ้าเอาก้าลงไปก็ต้องจมไปครึ่งครึ่งตัวแน่เลยเพราะน้ำหนักเกินไว้เรือออกแล้วว่ะ โอ้เศร้าเลยวิ่งไม่ทัน รออีกคันหนึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วน่ะ
จริงเหรอชั่วโมงนานแล้วน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ครึ่งชั่วโมงก็ละนาน จริงเหรอ
เรือข้ามฟากนะครับที่ท่าพระสมุทรเจดีย์นะฮะ เมื่อกี้เราก็ข้ามจากสะพาน โกลเด้นเกตฝั่งนู้นนะครับ
ทำไมที่นี่มีของขายเยอะกว่าที่นู่นอ่ะ
วอก็ปูจิเต้านะ เรือมาแล้ว
เนาะ น้ำขึ้นเยอะจังเลย ตอนแรกนะตรงเนี้ยน้ำแห้ง
ตุ่ม โอ้เรือเขากำลังเลี้ยวนะครับท่านผู้ชม อร่อยบอ
ปุๆเลย
เหรอ
แล้วจะเอาสิบบาทน้องเฮียให้ยี่สิบ
เหรออ๋อแก้วเล็กสิบบาท
ไม่คือแก้วแก้วเล็กมันขนาดนี้ดูดิวัดกับขนาดแก้วแล้วอันนี้ใหญ่เยอะกว่าแน่ พุ่งชนเลย ขอขอขอดูดน้ำหน่อยไม่เป็นไรตอนขึ้นขึ้นขึ้นรถไฟเลยแหละตาย แน่นกว่าด้วยเพราะตอนเช้าคนไปทำงานไง ไม่ใช่